เมื่อกี้ก็ทำการติดกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองซอง ตอนนี้ก็จะ มาอยู่ในขั้นตอนของการเย็บนะครับ อันดับแรกก็ต้องมาแยงรูก่อนนะครับ รูที่จะเย็บ งานก็ค่อนข้างจะ ใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับในการทำ ว่าซองที่เสริมแผ่น แม็กพารานี่ไอแกนกลาง ตัวแกนกลางตัวนี้ก็หนาพอสมควรนะครับ ประมาณ 10 มิลจะต้องแทงนำร่อง ของเข็มที่จะเย็บเนี่ยครับ ให้ทะลุนะครับ ถ้าไม่ทะลุก็จะไม่สามารถที่ว่าจะเย็บได้นะครับ เห็นช่างหลายท่านที่แนะนำมาบอกว่า ทำไมช่างวัดถึงใช้วิธีการ ตอกแบบเดิมๆอยู่ใช้ซ่อมตอกแบบเดิมๆอยู่ ทำไมไม่ใช้สว่านเจาะรูทีเดียวเลยมันง่ายกว่า แล้วก็ประหยัดระยะเวลาในการทำ ก็เคยใช้สว่านเจาะแล้วนะครับ ใช้สว่านเจาะแทน ไอตัวเข็มนำร่องตัวนี้ การใช้สว่านเจาะเนี่ยมันจะมีผลเสีย ก็คือเวลาเราเจาะทะลุมาแล้วหนังด้านที่เจาะมันก็เรียบนะครับ แต่ด้านที่สว่านมันทะลุออกมา หนังมันจะพุนนะครับ มันจะพุนอีกด้านหนึ่งมันจะพุน มันจะสวยด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งมันจะขี้เหร่นะครับ ซึ่งมันดูแล้วมันไม่ถูกใจครับ มันไม่ถูกใจผมก็เลยยอมที่จะเสียเวลาในการ มานั่งแยงรูแบบนี้แหละครับ ให้แบบว่าลูกค้าที่ได้งานไปก็ พอเห็นงานก็จะได้ยิ้มนะครับ จะได้คุ้มค่ากับ เงินที่เสียมาแล้วก็เวลาที่ ต้องรอนะครับ ยอมเหนื่อยหน่อยครับผม แต่ว่า งานที่ ออกมาแล้วมัน 100% ก็โอเคครับผม ก็ ค่อนข้างที่จะ พอใจกับผลงานพอสมควรนะครับ หวังว่าพี่ๆที่ได้รับงานไปก็คงจะยิ้มออกเช่นกันนะครับ การเย็บนี่เย็บยังไงทำไมให้มัน ให้ได้มันพอดีนะครับก็ใช้วิธีการ ทบ4รอบนะครับ1รอบนะครับ3รอบ4ทบนะครับ4ทบแล้วก็เผื่อสัก อ๋ออันนี้มันหนาหนาก็ต้องเป็นประมาณ5ทบนะครับ ตัดเผื่อ มันจะไม่ขาดนะครับ ได้ที่ตัดนี้จะพอดีจะไม่มีรอยต่อเลยนะครับ จะเป็นเชือกเส้นเดียวยาวตลอดในการเย็บนะครับ ด้านล่างเส้นหนึ่งด้านบนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ใช้เชือกเทียนนะครับแข็งแรงแน่นอนไม่ต้องห่วง จะดึงให้ขาดยังยากเลยครับ วันนี้ก็สบายๆนะครับเมื่อวานก็ทำปลาลัง ทั้งวันก็วันนี้ก็มาทำซองส่งงาน ให้ลูกค้านะครับ ก็สลับกันจะทำมีดอยู่สัก2วัน3วันแล้วก็อีก2วันมาทำซองนะครับ ใช้วิธีการเย็บสวนนะครับจะไม่ใช้วิธีการเย็บข้างเดียวแล้วก็ดึงเชือกนะครับ วิธีการเย็บแบบนี้มันจะให้ความแข็งแรงที่มากกว่านะครับ แบบเย็บธรรมดา การเย็บแต่ละซองนี้ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก20กว่านาทีครับ ต่อซองที่เย็บ ไม่นานครับแต่การ เตรียมขั้นตอนในการเย็บมันจะนานกว่า พอเราทำทุกอย่างเรียบร้อย เตรียมงานเรียบร้อยแล้วครับก็งานเย็บก็จะเร็วก็จะไม่ติด ปัญหานะครับ ถ้าสมมติว่าเราแทงรูไม่ตรงก็การเย็บก็จะเย็บไม่ได้นะครับงานก็จะเสีย ก็ต้องทำใหม่นะครับ การดึงก็ต้องดึงให้ตึงทุกฝีเย็บนะครับ เชือกจะได้เรียงตัวสวยงามนะครับ ถ้าดึงตึงบ้างไม่ตึงบ้างก็ฝีเย็บจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็จะไม่มองข้ามนะครับ พอเย็บเสร็จก็จะต้องไปขัดขอบนะครับ ขัดขอบตรงนี้ให้เรียบนะครับ แล้วก็จะทำการ ทาสี ที่ขอบซองนะครับ ไม่ให้มันเกิดรอยลุ่ยหรือว่า เพื่อความสวยงามนั่นแหละครับ บางท่านก็ถามว่าระหว่าง ซองหนังและซองไคเด็กอันไหนดีกว่ากันมันก็ดีกันคนละอย่างนะครับ แล้วแต่คนจะชอบ ส่วนตัวผมก็ชอบซองหนังนี่แหละครับเพราะว่ามันเป็นแบบไทยๆเป็นแบบ งานมันดูดีกว่า แต่ว่าข้อเสียของซองหนังก็ จะมีอยู่คือ เวลาเราเสียบมีดทิ้งเอาไว้นานๆมันก็ สารเคมีที่เขา ฟอกหนังมันก็จะทำให้มีดเกิดสนิมนะครับ ก็วิธีการแก้ไขก็ใช้วิธีการใส่แผ่นแม็กพาราเข้าไปซับข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับ มันก็ ช่วยได้ดีระดับดีมากเลยครับ แต่ว่าราคามันก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงในการ ผลิตนะครับ ส่วนตัวไคเด็กซองไคเด็กไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไอตัวนั้นมันกันสนิม 100% อยู่แล้วเพราะว่ามัน วัสดุที่เราสั่งนำเข้ามามันก็จะ สั่งนำเข้าจากเพจไคเด็กไทยแลนด์นะครับเขาสั่งนำเข้ามาจาก US ข้อดีของซองไคเด็กมันก็จะ มีน้ำหนักที่บางเบานะครับแล้วก็ทน ความชื้น สามารถฉีด น้ำมันกันสนิมแล้วก็เสียบมีดคาซองเอาไว้ได้โดยที่แบบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ แผ่นหนึ่งก็ ราคาก็ค่อนข้างจะแพงอยู่นะครับแผ่นหนึ่งก็800กว่าบาท จะทำมีด10นิ้วได้แค่ประมาณ1เล่มแล้วก็มีด9นิ้วได้อีก1เล่มประมาณ 7-8 นิ้วครับได้อีกเล่ม ทำงานคนเดียวก็ค่อนข้างจะเงียบนิดนึงนะครับก็เลย ทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกันดีกว่าว่าขั้นตอนในการทำงานมันเป็นยังไง จะได้ไม่ต้องมาต่อผมนะครับ เพราะว่า บางท่านซื้อโอ้ทำไมแพงจังมีดแค่ บางท่านซื้อมีดจาก Lazada หรือมีดอลันยิกมาเล่มหนึ่ง350 บาทหรือ400 บาท มาสั่งทำซองหนังตั้ง700-800หรือ1,100เอ้าทำไมมันซองหนังทำไมแพงกว่ามีดมันก็ต้องแพงกว่ามีดอยู่แล้วครับเพราะว่าหนังมันแพงนะครับ อย่างข้างหลังเนี่ยครับหนังผืนหนึ่งก็ผมสั่งเกรด A มาจากโรงงานนะครับ ราคาผืนหนึ่งก็เกือบ 4,000นะครับ หนังผืนหนึ่ง ก็มา ตัดมาวัดทำตามขนาดของมีดก็จะได้อยู่ประมาณมีดประมาณ 17-18 เล่มครับ จะไม่ใช้หนังกิโลนะครับ หนังเป็นผืนสวยนะครับคัดเกรด A มาให้ขนาดหนา 2.5 มิลนะครับขนาดหนังฟอกฝาดนะครับ สีที่ย้อมก็สีอย่างดีนะครับขวดละ250 บาท จะทำซองได้อยู่ประมาณสัก2หรือ3ซองนะครับในการย้อม 2-3 รอบนะครับ พอเย็บเสร็จก็ต้องสวนกลับขึ้นมานะครับ เพื่อซ่อนรอยเย็บนะครับ เห็นไหมครับ พอเย็บเสร็จแล้วก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับเหลือรอยขอบต้องขัดขอบอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยเก็บสีอีกทีนึงก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเย็บอีกด้านหนึ่งนะครับ พี่ๆบางท่านก็ทักมาบอกว่าเอาซองไข่เด็กนี่ก็ทำสำเร็จมาเหรอครับไม่ได้ทำสำเร็จมานะครับ แผ่นไข่เด็กที่สั่งมาจะเป็นแบบนี้ครับ ขนาดความยาวความกว้าง12นิ้วยาว24นิ้วนะครับ ก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ ก็จะมา ตัด ขึ้นรูป ตามมีดของแต่ละเล่มนะครับ จะใส่ด้วยกันไม่ได้ เพราะว่า มีดแต่ละเล่มความยาวความอ้วนมันความหนามันไม่เท่ากันนะครับเพราะว่า ขั้นตอนในการทำก็จะต้องหนีบมีด ใส่กับแผ่นให้พอดีนะครับ อย่างเช่นซองนี้นะครับ พอหนีบออกมาก็จะเข้ารูป กดออกมาให้เข้ารูปกับตัวมีดนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นมีดของลูกค้าส่งมาทำซองไข่เด็กนะครับ ก็จะล็อก ค่อนข้างจะแน่นพอสมควรนะครับ มีตัวเทคล็อกให้ เรียบร้อยใส่เข็มขัด อันนี้ก็งานรอส่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับก็ มา อัปเดตงานซอง ให้ได้ชมกันนะครับว่าวิธีการทำ มันทำยังไง มันจะใช้เวลา ทำนานแค่ไหนก็ทั้งวันครับบอกได้เลยว่า <laughs> สองซองนี้ทั้งวันก็กว่าจะเสร็จก็ น่าจะประมาณ 5-6 โมงเย็นครับงานจะเสร็จ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดตมีดสองเล่มนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนเสร็จแล้วนะครับ ก็ ถ้าไม่มี ปัญหาอะไรก็คงจะได้ส่ง ในวันพรุ่งนี้นะครับมีดสองเล่มนี้ของลูกค้าสองท่าน ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ จะได้ มีงานดีๆออกมาให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยอัปเดตงานให้พี่ๆได้ชมกัน ตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ คงจะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับผมสวัสดีครับ